นั่งปอกกุ้งเพื่อนๆ เนอะ ไม่ทันเห็น ได้ยินเสียงเบรกออกดังกรี๊ด หันมาแลท้ายเบ็ดลอยแล้ว ดีครุบทัน ไม่ได้ต่อสู้กันเลย
ขาดเลยเพื่อนๆ มาก ในกล้องไม่รู้เห็นไหม คันตั้งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ผมว่าไม่ต่ำกว่าโลขึ้นน่ะ ดุกเลใหญ่มาก สายหน้า 20 ปอนด์นะ สายในรอก 15 ปอนด์ ในรอก 15 สายหน้า 20 แต่ว่ามันขาดสายในรอกไปทั้งชุดลูกตะกั่วไปเลย อันนี้คลิปก่อน
คิดแลนาคนเสื้อขาวแกตกอยู่ต่อนู้น แกเดินมาบอกผมว่าแกได้ยินเสียงสายระเบิดชัดเลยดังแป๊ก
เอาตัวเล็กมาแทนเพื่อน ตัวใหญ่ขาดตรงนี้แหละเมื่อกี้
หลังจากนี้น้ำตายยาวเลยเพื่อนๆ ทั้งสะพานเลย คันไม่กระดุกกระดิกกันเลย ก็เลยกลับ